อันนี้คือกังหันน้ำนะครับ ผลิตจาก เครื่องซักผ้าเก่าๆของ LG นะครับ โดยใช้หลักการปั่นน้ำ หลักการปั่นน้ำคือใช้หลักการน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแล้วหมุนใบพัดปั่นไฟ ผ่านไดโอดบิดแล้วชาร์จลงที่แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 10 โวลต์จุด54 หลักการก็คือเปิดวาล์วแรงดัน น้ำที่ไหลจากที่สูงลงมานะครับ วาล์วที่ 1 มันจะมีหัวฉีดอยู่2หัว เพื่อหมุนใบพัดข้างล่าง เนี่ยรู้สึกว่าใบพัดมันเบาอยู่นะครับ แรงดันน้อยแล้วก็เพิ่มใบพัด แรงดันอีก โดยมีอีก2หัวครับ เพื่อจะเพิ่มแรงดัน นะครับ ตอนนี้แบตก็ได้ชาร์จอยู่ที่ 10.59 นะครับ แล้ว น้ำที่เหลือจากการ ใช้ปั่น แล้วก็ อนาคตข้างหน้าเป็นมอเตอร์ DC นะครับ มอเตอร์ DC ดูดน้ำจากตรงนี้ขึ้นไปอยู่ที่แท้งเหมือนเดิม แต่ตอนนี้มันเป็น ของที่หาได้ง่ายๆอยู่ครับ มอเตอร์ DC ยังไม่มีนะครับ เป็นมอเตอร์ ไฟ 12 ไฟ 220 โวลต์ ของไฟบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นการทดลอง อนาคตข้างหน้าก็ใช้จากพลังงานแบตเตอรี่ตรงนี้ที่เหลือใช้ ปั่นน้ำที่เหลือ ไปอยู่สู่แท้งแล้วก็กลับมา วนใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ระบบการหมุนเวียนก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ โวลต์ลอยที่ผลิตได้ครับจากการปั่นไฟโดยที่ยังไม่ชาร์จแบตครับ นี่ครับ 34 โวลต์ DC หลอดไฟสามารถติดได้นะครับ หลอดไฟตัวนี้3 วัตต์ อันนี้คือกระแสไฟ DC นะครับ 34 โวลต์ ซึ่งผ่านจากไดโอดบิดมาจะเป็นกระแสไฟ DC นะครับ 34 โวลต์ แล้ว โดยที่ไม่ผ่านไดโอดบิดก็คือเป็นกระแส AC ครับ ไฟบ้าน แต่ตัวนี้ใช้หลอด LED 3 วัตต์อยู่นะครับ มันสามารถติดได้ โอเคครับ